ร้านนะครับ อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ลิงก์สู่แบบเจอโอหลอดของเจ้าของร้านนะครับ โอก่อนเริ่มก่อน draw ไลท์จั่วเจอ
เข้าเทิร์นจั่ว ไรก็เริ่มจั่ว เริ่มหลังด้วยควิกชิล สกิลแวนเปิด5 5 3
ขึ้นได้โอเค
แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่ง แค่นี้หมื่น8,000แวน
ยี่มีเหลือไหม
คิดไม่มีอะไร8,000เท่านั้น
อ่ะปล่อย
พลังแวน ผ่านแล้ว
แวน
เข้าเลย มันความบัตจั่วได้นะพี่ถ้าพี่จะทำ
ไม่เอาไม่ทำ เปลืองบาสไม่เอา
แสดงจั่ว ไร ขอ หมื่นแว่น
มิด
เช็คไม่มี สกิลตีเสร็จความหนึ่ง ล็อกมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งใบ8,000เอ้ยไม่ใช่11,000จบเทิร์น อันล็อก
เกรด4งั้นเหรอ
ใช่
เทิร์นอะเบล ตึบตึบตึบ
เฮ้ย ได้เลยเหรอ
มาเลยโลมิด โอเวอร์หรอ โอ้ไม่มีเลียไม่มีบูทเลยอ่ะ เริ่ม
มา
เลีย
ให้
แวน เทิร์นอะเบล
หมื่น
และเทิร์นอะเบล2คริติคอล
เข้า
โอ้พลังก็ตามหน้าเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่
13เข้าเลยเหรอ
เข้าเลย เช็ค ไม่มีเช็ค ไม่มี
เคาน์เตอร์บ้าน1ทิ้งการ์ดบนมือของคุณ2ใบ ผมขอทิ้งเป็นเทิร์นอะเบล และ เกรด2แล้วกันไอออเดอร์เกรด2แล้วกันเอาไว้กาดหน่อยเดี๋ยวเขาจะแห่ตีลุกลุกเนื่องจากว่าอีกฝ่ายเป็นเกรด2มันไม่ได้บวกหมื่น ตามสคริปต์เป๊ะ แวน13โง่ๆเลย
เข้า
โอ้ดีไม่ทิ้งดับฝันนะแวน
20,000
เดี๋ยวไอ้นี่13 5,000ไม่มีเหรอ แวน
20,000เหมือนกันมิดละพี่เช็คได้เดียว
20,000มิดนะ
มิดพี่เช็คได้เดียว
ผ่านไป
สแตนจูอ่ะ
โอ้สวยงามนะครับบอร์ดจะยืน3ล่าง
เฮ้ยนี่คือชื่อนะ ฟอร์ทู ขึ้นไป
พอถูกไว้ข้างเกรด4งั้นเหรอ
ใช่ ข้อเปิด5 3 สกิลแวน โซบัสหนึ่ง ชื่อต่างมาล็อก2ใบ ล็อก ล็อก ออเดอร์
ไอ้เหมือนล็อกนี่เราดูได้ไหม
ดูได้
อ๋อปกติก็คือดูได้อยู่แล้วใช่ไหม
ปลดล็อกได้จั่ว อันนี้ตีก่อน 15,000อยู่แล้วคิดว่านี่ตีก่อน32,000คิ
32,000คลิ สองใดนี้ต้องเท่าไหร่วะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้30,000 43,000เท่าไหร่นะ
30,000ไม่อันนี้เรียกการนะ
43,000 ใช่ใช่อ๋อไม่มีเช็คใช่ไหม
ไม่มี
เออนะ
แค่นี้ได้แล้ว
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
เท่าไหร่นะ43,000เหรอ
33,000ถึง 20,000 อันนี้ได้แล้ว
33,000มาโอเค 20,000 ได้
ล็อก ชี้แวนบวก10,000
อุ้ย
อันนี้18,000บวก5,000 23,000แล้วก็ผมเลือกบวก5,000ให้ตัวเอง เป็น
เดี๋ยวแวนตีล็อกกี่เลนนะ
18,000 28,000 เดี๋ยวแวนตีปลดล็อก2เลนเดี๋ยวนี้ผมเลือกบวก5,000ให้ตัวเองตีเสร็จจะล็อก
โอ้
อันนี้18,000 28,000
ปล่อย เยอะเกิน
เอาเลย
ยิวพลัง อย่างเขายังชั่วหน่อย
ล็อก
จะรอดไหมวะ
แวนตี 23,000สกิลแวนปลดล็อก
เอ้ย23,000เองเหรอน้อยยัง
ใช่ สกิลคอร์ดบัสหนึ่ง เปิดท็อปเอาขึ้นมือถ้าเป็นเกียร์3แวนลุกทิ้งมือ2ก่อน ไม่มีเอาขึ้นมือเฉย
อ๋อคือถ้าเกิดเจอ3อ๋อไอ้นี้ใช่ไหมที่ว่าไอ้แบนจะลุกได้ใช่ไหม
ใช่
ขายฝันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะอีกทีดิ
ตัวที่ปลดล็อกมาได้10,000 23,000
โอ้โห ตัวมันเองก็บวกด้วยเหรอ
ไม่อันนี้บวก10,000จากอันนี้ตีอันนี้ตีเสร็จล็อกแล้วก็ชี้หนึ่งตัวบวก10,000
อ๋อไม่ได้บวก 23,000เรายืน23,000อยู่แล้ว
ใช่ขอ5,000
ขอ 15,000จะเป็น2ได้
15,000 2ได้
อ่ะที่เดียวปล่อย
เช็คดรอพลังให้ข้างนี้ เช็ค คีแวนพลังข้างนี้
ไม่เป็นบวก30,000แล้ว
ใช่
อันนี้คือ2ขี้
ใช่
อุ้ยชิบหายแล้วตัวปั๊มพลัง เท่าไหร่ลูกพี่
40,000 2 ขี
40,000ขอ20,000
ใช่
ไอ้ค่านี้เท่าไหร่นะ
ข้างนี้10,000เดี๋ยวตีใหม่จะเป็น15,000 35,000 55,000เดี๋ยวชี้10,000 65,000
อันนี้เหลือกี่เวฟนี่
เหลือ wave สุดท้ายคือ wave นี้อันนี้กำลังตีอยู่คือ40,000กับ 65,000
ตัวนั้น ขอ 20,000
ถูกต้องล็อก ชี้บวก10,000 65,000
PG หมดมือ
ล็อกแล้วก็จบ turn
จัวแสง ฮะ final turn แล้วแหละนะเพราะว่าไม่มี turn ต่อไปให้พี่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่มีให้อะไรด้วย แต่ต้องเอาเผื่อมาทิ้งแล้วกันเผื่อมีอะไรไม่รู้30,000เลยเหรอโอ้ยผีนั้นเยอะจัง
แต่ว่ายิงได้อะไรได้ปกติ
เลียอย่ามาคิดถึงยิงโอเวอร์หรอ
เอาเลย
เดี๋ยวตีไม่เข้า แวน
5,000 5,000
แวน
อันนี้ต้อง PG ละ เอาเดี๋ยวอย่างนี้ 3อย่างนี้มิดละ43,000
13 PG เลยเหรอ เธอเบา ฮิวได้
ไม่มี
พลัง พลังพลัง พลังแวนไปเลย
โอเค
ไม่ต้องคิดมาก เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งทิ้งมือสอง ขอทิ้งเป็น เทิร์นอะเบลและคลิ ลุกลุกลุกบวกหมื่น เดี๋ยวจะไปพี่บวกหมื่นจากอะไรเมื่อกี้เจออ๋อเจอ trigger ใช่ไหม เจอ trigger แล้วก็นี่มาข้างแล้วก็นี่มาข้าง ครับ โอ้ยังตีด้านข้างไม่เข้าเลย โอ้จริงๆถ้ารู้ว่าจะให้หมื่นจริงๆเอามาตีเลียสักข้างหนึ่งเพราะพี่ไม่น่าจะรอดแล้ว แว่น ปล่อยก่อนได้นะขี้เดียว แว่น
15,000
แว่น
PG ไปเลย กลัว
เฮ้ยกลัว ถูกแล้วคนคิดถูก ป่าเลย
จบ
บ้าน่ะ
ข้อทับเลย สกิลเมื่อลงโซบัสหนึ่ง
คุณรอด6เวฟได้เหรอ
ใช่เปิด7หาเกียร์3สูงกว่ามาลงล็อกก็คือหาเกียร์4ได้
ไม่น่าปล่อยเลยเก็บสีเขาไว้เลย
แต่ผมไม่เอาหรอก เกียร์3หรือสูงกว่า อยากได้มาไว้ตรงเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเหลือ2ใบนี้คิดมากเหรอ
เออว่ะ พี่ก็พูดถูกเอ้ย4เวฟพอ
ไม่ขายฟันเหมือนพี่มีนนะ
ไม่ขายไม่ขาย4 wave พอ
<laughs>
อ่ะ soul blast หนึ่งสองตัวมาล็อก ใน drop ที่ชื่อไม่ซ้ำ
อ๋อคือการจะเอามาล็อกนี่คือต้องโซบาส
ใช่ จริงๆถ้าผมมีใบปลดล็อกมันจะกลายเป็น5 wave อะอันนี้ตี2ทีได้ แต่4 wave พอไหนๆมือพี่ก็เหลือ2ใบ format นี้มันไม่มี over trigger ด้วย
อุ้ย
32,000คิ
30,000 30,000นี่ขอ20,000
ใช่ ล็อกให้ van หมื่น 23,000 unlock unlock unlock
ปล่อยปล่อยปล่อย
อันนี้ได้หมื่น อันนี้ได้หมื่น อันนี้ได้หมื่น
ปล่อยเลยลูทิเกอร์
Unlock นี้ด้วย อ่ะ นี่ก่อนความหนึ่ง เปิด top เป็นเกรด3 van ได้ลุก ไม่ได้ เช็ค เช็ค อยู่พลังนี่
มันต้องเจอสามอย่างเดียวหรือส่วนสามสูงกว่า
3เท่านั้น
อ๋อ อ่ะคีย์เดียว
แรงมาก เอ้ย เอา2คีตีแล้ว
แรงมากเลยอ่ะ15,000มิดไหม
50,000
<laughs> อยู่แน่นอน
โอเค
อ่า ชนะไปนะครับ
แล้วก็อันนี้ได้โจทย์ด้วยนะครับ ลืมนะครับ ลืมนะครับ
ลืม <laughs>
เฮ้ย เช็คคีย์นะ ไม่เป็นไร